หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง ยูทูป ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับนะผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณอีกแล้วนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะ นะครับก็ในดวงชะตาเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาต้องรักร่วมกับดาวพระพุธ นะครับก็ถูกดาวราหูเล็งนะครับฉะนั้นแล้วเครื่องครึ่งเดือนหลังสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือ อุปัทวะอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเช่น มีเรื่องจุกจิกใจทางการงานนะครับมีเรื่องเอกสารใบอนุญาตบางอย่างที่จะต้องผิดพลาดหรือว่าการขีดการเขียนการเซ็นต่างๆให้คุณรอบคอบให้ดีนะครับนะหรือว่าการนัดหมายต่างๆของคุณอาจจะเลื่อนได้นะครับต้องดูตารางคิวตารางงานให้ดีนะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในช่วงนี้ท่านใดที่มีคู่ครองคนรักหรือมีหุ้นส่วนก็ต้องระวังมีปัญหาด้วยหรือผลประโยชน์ต่างๆที่เป็นกลุ่มเป็นทีมกันก็ยังต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะครับ แต่ในดวงชะตาเนี่ย ดาวมันบอกว่าคุณจะมีโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ต่างๆเข้ามานะครับหรือว่าได้ลาภผลได้ผลประโยชน์บางสิ่ง นะได้ของที่พึงพอใจทางจิตใจทางอารมณ์หมายนะครับนะเช่นได้เครื่องประดับได้ของสวยงามได้งานได้จ็อบได้ ช่องทางรายได้ต่างๆนะครับคือถ้ามีช่องทางรายได้พิเศษเนี่ยมันจะทำเงินมันจะมีเงินที่ดีอยู่นะครับมันหมายถึงว่าคุณจะเกิดช่องทางรายได้พิเศษหรือมีงานพิเศษนะครับบางท่านที่มีงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับรวมไปถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่การงานคุณจะเริ่มเปลี่ยนถ่ายไปในโหมดที่ดีหลังจากกลางเดือนนี้ไป มันหมายถึงว่าถ้าจะมีจุกจิกมีปัญหาเนี่ยก็จะเนี่ย เนี่ยภายในกลางเดือนเนี่ยนะครับก็จะเริ่มไปในทางที่ดีแล้วนะครับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวบอกว่าเป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับงานเป็นช่วงที่คุณจะคิดเรื่องงานเป็นช่วงที่คุณจะสร้างสรรค์งานเป็นช่วงที่คุณจะพยายามสร้างงานสร้างกิจกรรมนะครับเป็นพิเศษมันอาจจะแปลว่ามีพลังงานนะครับบางอย่างให้คุณจะต้องทำนู่นทำนี่มากขึ้น นะบางครั้งอาจจะมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะครับแต่ก็ต้องมีกิจกรรมต่างๆให้คุณได้ดำเนินไปคุณจะทำอะไรรวดเร็วมากขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับคุณจะได้ไปในที่แปลกที่ลึกลับหรือคุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวเพิ่มนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์ให้คุณทบทวนชีวิตนะครับคุยกับตัวเองนะครับหรือว่าทบทวนตัวเองทบทวนเรื่องราวต่างๆนะครับดาวมันยังไปอย่างหนึ่งว่าสถานที่ที่คุณไม่เคยได้ไปคุณจะได้ไปคุณจะได้คุณจะมีการเดินทางไกลคุณจะมีการจรลีไม่ได้เดินทางไกลคุณจะมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกิดขึ้น คุณจะมีเหตุการณ์ให้มีเรื่องลับๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณ มันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีเหตุการณ์ให้ มีบางสิ่ง มีเรื่องบางเรื่องนะครับที่คุณต้องไปช่วยเหลือผู้อื่น นะมันรวมไปถึงว่า มีคนมายืมของคุณก็ได้ นะหรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือคุณแล้วก็คุณต้องช่วยเหลือเขานะก็ได้นะเป็นลักษณะนั้น นะครับแล้วก็เป็นจังหวะต้องระวังสุขภาพการเจ็บป่วย เตะนู่นชนนี่หรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายนะต้องระวังนะชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้แม้กระทั่ง การขับรถขับลาก็ต้องระวังเฉี่ยวชนเพราะว่ามันจะใจร้อนขึ้นนะครับคุณจะใจร้อนมากขึ้นนะครับสังเกตอารมณ์ของคุณให้ดี ท่านใดที่ดำเนินกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับงานมันเกิด มันเกิดความสำเร็จในที่สุดนะนะครับมันยังมีความสำเร็จมีความน่าเชื่อถือนะครับบางท่านจะมีการย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือซ่อมแซมปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานก็ได้นะนะครับหรือว่าต้องไปทำงานนอกออฟฟิศนอกสำนักงานที่นานๆทีจะต้องไปนะครับหรือว่าท่านใดเดินทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอยู่แล้ว เป็นไปในทางที่ดีนะครับ เป็นจังหวะที่เลขเกี่ยวกับตัวคุณนะครับเลขอายุคุณพศเกิดคุณอายุย่างอายุเต็มหรือเป็นเลขเกี่ยวข้องกับ เลขเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับจะให้โชค เลขสำนักงานก็ได้นะครับคุณจะได้ลาภผลต่างๆเกิดขึ้นเข้ามาสู่ดวงชะตานะนะครับดวงเนี่ยบอกบ้างเนี้ยเช่นมีคนซื้อของให้คุณคุณจะได้ผลประโยชน์บางอย่างหรือมีอ่ามี มีคนเอาอะไรบางอย่างให้คุณนะนะครับเป็นลักษณะเนี้ยชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะแปลว่า ดาวมันยังแปลว่าอย่างนี้ด้วยนะ ท่านใดที่ตกงานมานานเนี่ยนะครับรีบๆหานะมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายที่จะได้งาน นะครับแล้วก็ ในด้านของการเงิน นะดาวบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง นะรวมไปถึงว่าได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆหรือว่าท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศหรือรายได้จากต่างถิ่นรายได้ที่ไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไปหรือว่ามีรายรับแปลกๆรวมถึงรายจ่ายแปลกๆที่เข้ามาหาคุณด้วย มีรายจ่ายที่ไม่ได้จัดสรรวางแผนไว้จะต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่เงินคุณจะไปเกี่ยวพันกับบ้านกับรถหรือมีการเสียเงินเพื่อซ่อมแซมปรับปรุงบ้านปรับปรุงรถหรือร้านสำนักงานกิจการนะครับหรือรวมไปถึงว่ามีญาติพี่น้องให้ต้องเสียเงินออกไปรวมไปถึงว่าท่านใดที่มีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเพิ่มนั้นนะครับก็เป็นตามดวงชะตาถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันแปลว่าคุณจะมีเงินคุณจะไปเกี่ยวพันกับบ้านกับรถมันหมายถึงว่าซื้อของเข้าบ้านเข้าที่อยู่ที่อาศัยรวมไปถึงว่าบางท่านที่รอการลงทุนทางการงานนะครับช่วงนี้ลงทุนได้แต่คิดถูกทำถูก แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ท่านใดที่รอการเสียเงินก้อนในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะเลยนะครับสำหรับที่รอเสียแบบที่เป็นประโยชน์ ช่วงนี้นะครับ ดาวยังเกื้อหนุนไปลักษณะที่ว่านะครับจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวเป็นอย่างดีมีกิจกรรมใดๆคุณยังได้รับการช่วยเหลืออุ้มชูอุปถัมภ์ นะว่าก็ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆนะ ศัตรูหรือคนที่จะมีปัญหากับคุณในช่วงนี้จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัว คุณที่สุดเลย นะครับไปสังเกตดูให้ดีนะจะมีคนคอยอิจฉาคุณแบบลับๆหรือว่ามันแปลว่าคนใกล้ตัวของคุณนะจะมีปัญหากับคุณ แล้วก็ช่วงนี้ คุณจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินจากเพศตรงข้ามหรือว่ามีเหตุการณ์ให้มีเพศตรงข้ามหรือมีใครบางคนมาปรึกษาทางการเงินกับคุณ นะครับมีเรื่องให้คุยเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินหรือเกี่ยวด้านเงินเงินทองทองกับเพศตรงข้ามก็ได้นะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้วิชาการได้เรียนรู้ได้เสพข้อมูลมากขึ้นตาคุณได้เห็นข้อมูลข่าวสารมากขึ้นหูคุณนะครับได้ฟังมากขึ้นนะครับหรือตัวคุณจะได้ดำเนินเกี่ยวกับเอกสารกิจกรรมต่างๆเกี่ยวข้องกับราชการหรือได้ติดต่อหน่วยงานราชการก็ได้ นะครับดาวบอกว่านะครับในช่วงนี้อาจจะเจอคนรักเก่าคนเก่าๆหรือเจอใครในช่วงนี้มันจะคุ้นเคยเหมือนคุยกันมาแล้ว นะครับในอดีต นะดาวบอกว่าจะเจอแม่ไม้พ่อไม้ต่างชาติต่างภาษานะครับหรือว่ามีเจอคนที่โหยเงินนะในดวงเนี่ยบอกว่าเจอคนที่ขยันหาเงินขยันก่อทรัพย์ นะหรือว่าเป็นคนที่หน้าเงินนะครับรวมไปถึงว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดวงเนี้ยมันบอกว่าอย่างนี้ด้วยนะ ทำอะไรต่างๆพยายามอย่าออกหน้ามาก นะอย่าบินเดี่ยวมันจะเป็นสิ่งที่ล่อคนอิจฉาเข้ามา หรือจะทำให้คนอื่นน่ะเพ่งเล็งคุณมากทำให้คุณเกิดศัตรูได้ง่ายในช่วงนี้โดยเฉพาะคนใกล้ตัวกับคุณ นะครับท่านใดรอการจัดการมรดกหรืออสังหานะครับในช่วงนี้ก็จัดการได้เลยแต่ช่วงนี้ให้ระวังของหายของใช้ส่วนตัวหาย นะครับหรือว่าท่านใดรอการย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานเปลี่ยนแปลงงานหรือมีการริเริ่มในสิ่งต่างๆในช่วงนี้ริเริ่มได้นะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องบอกว่าในช่วงนี้ทำอะไรต่างๆคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือในวงงานในกลุ่มงานคุณมากขึ้นคุณเกิดอุปสรรคใดๆเกิดสิ่งใดก็จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาอีกในหนึ่งมันแปลว่าคุณได้ไปทำอะไรบางอย่างที่ยังไม่ถนัด หรือได้ไปเรียนรู้อะไรแปลกใหม่ที่ยังไม่เคยได้เรียนรู้หรือยังไม่ถนัดนะครับก็ได้นะในดวงดาวเนี่ย อีกในหนึ่งนั้นนะครับต้องระวังของมีค่าหายด้วยนะครับนะหาไม่เจอได้นะครับ ในเลขนำโชคนะครับ ก็ให้ไปแล้วนะในส่วนของวิธีการเสี่ยงนะครับแต่ดวงอ่ะในช่วงนี้มีโอกาสเกิดโชคโดยเฉพาะโชคเรื่องงานโชคเรื่องการเสี่ยงนะครับเลขบ้านเลขรถเลขเกี่ยวกับตัวคุณนะครับให้โชคนะครับแล้วก็ต้องระวังมีปากเสียงกับญาติพี่น้องนะครับหรือคนใครก็ตามนะ นะครับต้องระวังมันจะมีเหตุการณ์ให้คุณกับใครบางคนเนี่ย โดยเฉพาะเป็นญาติพี่น้องก็ได้หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เป็นเพศหญิง มีปากเสียงมีการโต้วาทีหรือว่ามีเหตุการณ์ให้พูดไม่ดีใส่กัน เกิดได้เกิดขึ้นได้หรือสื่อสารไม่ดีหรือเช่นคนโทรไปติดต่อสถานที่ราชการอะไรต่างๆก็อาจจะมีปากเสียงกันได้นะครับงานคุณจะเหนื่อยขึ้นนะครับงานมากขึ้นถึงข้างหลังนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับนะท่านใดที่ได้ดวงวิชัยสงครามนะครับนะดวงวิชัยสงครามมันคืออะไรนะครับอันนี้ผมเขียนให้แฟนคลับกำลังจะไปดวงวิชัยสงครามคือเอาดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเรานั้นนะครับมาผูกรูปร่างนะครับเป็นจักรราศีนะครับว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยขณะเกิดเนี่ยมีดาวอะไรบ้างอันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องทำอันนี้ผมใช้ การเขียนมือนะครับนะผมใช้หมึกดำเขียนทั้งหมดนะครับถ้าคุณซื้อตามท้องตลาดบางทีคุณจะ ได้ของสำเร็จรูปเขามานะเขาใช้เครื่องทำนะอันนี้ผมหาเวลาลงฤกษ์ให้ด้วยนะครับใช้หลักวิชาของวิธีของโบราณนะครับผมศึกษาโหราศาสตร์ผมศึกษาลายตำรานะอย่างที่ท่านใดที่รู้จากประวัติผมนะนะครับผมศึกมามาตั้งแต่อายุสิบสองปีแล้วผมสนใจศาสตร์ด้านนี้ นะครับจนถึงปัจจุบันแล้วก็การที่จะหาคนที่มาคำนวณดาวตรงเนี้ยนะครับนี่คือสมผุดดาวต่างๆนะครับขณะเกิดของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่อย่างตำแหน่งเนี้ยภูมิโมวุโธชีโวสุโกนะครับไปจนถึงมฤตยูเกตคือเป็นดาวแต่ละคนจะแตกต่างกันองศาดาวตรงนี้นะ นะครับนะแล้วก็การคำนวณตรงเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือเป็นหลักอินทพาสบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคุณมั่นใจผมได้เลยนะว่าผมคำนวณให้คุณถูกแน่นอนผมศึกษาโหราศาสตร์ถ้าคุณไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใครนะไม่ใช่ไป search หาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตนะครับผมศึกษามาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับไม่มีใครบอกความจริงคุณหรอกนะแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่คุณไปได้มาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะนะคุณต้องเชื่อผมผมศึกษามาตั้งแต่อายุสิบสองนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องเชื่อเลยคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์อย่างผมมาตั้งแต่เด็กนะนะครับผมไม่ใช่เรียนรู้แค่แบบไปศึกษาจากอาจารย์นี้แล้วผมเอามา สอนเอามา ทายดวงนะผมเป็นคนที่เรียนรู้จากดวงจริงด้วยนะครับผมเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแต่อายุสิบสองนะนะครับผมจริงๆผมไม่ได้อยากเป็นหรอกอาชีพหมอดูเนี่ยนะครับผมอาชีพแต่ก่อนเนี่ยผมทำ วิศวกรของเอกชนทำงานด้านสถิตินะครับแล้วก็เป็นข้าราชการครูด้วยนะครับนะตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะดังนั้นแล้วเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับดังนั้นเราเนี่ยท่านใดอยากได้ดวง พิชัยสงครามราคาค่อนข้างถูกนะรีบๆสั่งนะเดี๋ยวผมจะทำให้ไม่ทันครอบจองจองมาค่อนข้างเยอะนะครับนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเขียนมือแล้วก็คำนวณสมผุดองศาดาวผมไม่ได้ใช้เครื่องคำนวณผมไม่ได้ใช้อ่าเป็นลักษณะของการ print screen นะอันนี้ก็คือการเขียนมือทั้งหมดนะครับใช้หมึกดำสวยมากนะอยากได้ของดีๆนะครับไปบูชานะนะดวงพิชัยสงครามคือเป็นดวงเรานะครับแล้วก็จะมีคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขาเรียกว่าอิติปิโสตามะหรืออิติปิโสรัตนบาลา อุ้มดวงอยู่นะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าตรงนี้นะเป็นคาถาอิติปิโสแปดทิศนะครับตรงนี้รอบข้างตั้งแต่อิราชาคตะราสาตีหังจโตโรทีนางปีสัมละโลปูสัตพุทธนะครับนะแล้วก็ผมก็ใส่ อ่าเนี่ยจะมีอุณาโลมนะครับเนี่ยอุณาโลมรอบรอบอุ้มดวงเราไว้อยู่นะครับอุณาโลมคืออะไรเนี่ยยึกๆเนี่ยที่คุณเคยเห็นเนี่ยเป็นยันเนี่ยอุณาโลมคือเป็นเครื่องหมายยันเป็นจุดสุดยอดของยันนะเป็นยันโบราณเป็นยันตั้งแต่ยุคกำเนิดโลกตั้งแต่อารยธรรมโลกเลยนะครับเป็นยันตรงเนี้ยนะมีมาแต่โบราณกาลคือก่อนตั้งแต่เกิดประเทศไทยอีกนะครับนะถ้าคุณไปศึกษาจริงๆอ่ะต้องเชื่อผมนะผมศึกษาจากการวิจัยมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วคาถาตรงเนี้ยไม่ใช่อภินิหารใดๆถ้าคุณทุกครั้งที่คุณสวดบูชาเป็นการสวดบูชาพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบูชาดวงคุณนะครับก็จะโอบอุ้มดวงคุณไว้นะครับอันนี้ก็คือเจดีย์ฉัตรเนี่ยนะครับฉัตรด้านข้างเนี่ย นะครับนะฉัตรตรงเนี้ยซ้ายมือขวามือเนี่ย มาเป็นหลักอินทพาธบาทจันทร์เป็นหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงหลักอินทพาธบาทจันทร์เท่านั้นถึงจะเขียนได้นะครับแล้วก็เขียนเนี่ย อันนี้เขียนจากคำนวณเองนะไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้อะไรนะนะครับผมรับรองความสามารถผมนะก็คือท่านใดอยากได้เนี่ยนะเชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะผมไม่ใช่ว่าอาชีพหมอดูอย่างเดียวผมเป็นทั้งวิศวกรเอกชนเก่าเป็นทั้งข้าราชการครูเก่านะครับนะก็ผมเป็นคนสนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงก็อยากได้ให้ของดีไปนะท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมามาที่ worayano หนึ่งเนี่ยวันนี้ผมกำลังจะไปส่งให้เขาพอดีครับนะก็เลยมาแนะนำนะของสวยๆให้
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบ กันอีกแล้วใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ ในชั่วโมงที่ เจ็ด นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สอง ตอน สอง คลิปนะครับ คลิปละ สามสิบ นาทีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันในการอุปมาอุปไมยดาวพระศุกร์นะครับ อย่างที่ผมเน้นย้ำว่า การอุปมาอุปไมยดวงดาวนั้นสำคัญยิ่งนักในหลักวิชาโหราศาสตร์ทุกแขนง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเบื้องบนเป็นเช่นไรเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้นนะครับถ้าคุณอุปมาอุปไมยเก่ง คุณก็จะพยากรณ์ชะตาได้แม่นยำนะครับฉะนั้นในวันนี้นะครับ นะในส่วนของพื้นฐานในคอร์สนี้เราก็จะต่อกันที่ดาวศุกร์นะครับอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับไปแล้วห้าดาวก็เหลือดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวราหูอีกสามดาว นะครับแล้วก็ผมจะไปในส่วนของ ดาว ที่เหลือ ให้มันจบแล้วก็จะยกตัวอย่างการพยากรณ์พื้นดวงชะตาเดิมและก็การพยากรณ์ดวงชะตาอนาคตให้นะครับแล้วก็ปิดคอร์สเลย นะครับ นะความหมายเรือนภพนะครับแบบละเอียดนะครับด้วย ในส่วนของดาวพระศุกร์นั้นนะครับเป็นเจ้าแห่งศิลปะและการบันเทิง สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี ที่ สิบหก ในชั่วโมงที่ เก้า ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การพยากรณ์ ดวงชะตากันนะครับเราจะใช้เรือนภพใดๆในการพยากรณ์เรื่องราวต่างๆนะผมก็ในคลิปที่ผ่านมาผมก็พูดถึงว่าการดูดวงทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบนะครับเวลาเราดูดวงเนี่ยใช้วิชาสัตตเลขหรือใช้วิชาใดๆก็ตามถ้าเป็นหลักโหราศาสตร์เขาจะดูพื้นดวง แล้วก็ดูอนาคตพื้นดวงคือชะตาตั้งแต่เกิดจนตายที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับนะก็มันมีหลักการดูพื้นดวงหลากหลายวิธีในวิชาสัตตเลขแต่ในครั้งนี้ก็จะเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ยนะครับวิชาสัตตเลขเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูเรื่องราวของเรือนภพนะครับในการอ่านพื้นดวงชะตานะพื้นดวงชะตาคือว่า มันเป็นกรรมที่นำมาเกิดที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้เกิดขึ้นวันหนึ่งจะเกิดขึ้นกับเขานี่คือพื้นแห่งดวงชะตา นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย นะผมก็จะ พูดถึงเรื่องราวของเรือนภพที่สำคัญที่ใช้ทำนายเรื่องราวต่างๆนะเอาเด่นๆนะครับที่ คนทั่วไปเขาดูกัน นะครับแต่เรื่องราวที่สำคัญมันมีไม่กี่เรื่องหรอกนะครับที่เขาจะถามนะครับที่ผมยกตัวอย่างมาก็มีแค่เก้าเรื่องราว นะครับคร่าวๆนะ นะซึ่งเรื่องราวอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้หมดนะสำหรับท่านใดที่เรียนรู้ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวถ้าคุณได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับเรื่องอื่นๆพยากรณ์ก็มันก็การต่อยอดก็ไม่ได้ยากสำหรับท่านใดที่แบบโฟกัสมันจริงๆและตั้งใจจริงๆผมก็ขอยกตัวอย่างนะครับนี่คือผมตั้งดวงของคนเกิดวันพฤหัสบดีนี่คือดวงจริงนะ นะครับเดือนห้าไทยปีมะเส็งนะครับก็เห็นเลขอะไรต่างๆก็น่าจะเข้าใจหมดแล้วนะมาถึง อี พี นี้นะครับผมบอกแล้วว่าอย่าเร่งถ้ายังเห็นตัวเลขแล้วยังมานั่งงงอยู่อันตัวเลขนี้มันคือตัวเลขอะไร นะเห็นเห็นเลขห้าเนี่ยต้องรู้ว่าเป็นดาวพฤหัสเห็นเลขหกก็ต้องรู้ว่าเป็นดาวศุกร์เห็นเลขเจ็ดก็ต้องรู้ว่าเป็นดาวเสาร์แบบเนี้ยคุณต้องหลับตาเห็นแล้ว ไม่ใช่ว่ายังมานั่งงงอยู่ไม่ได้ทุกคนต้องคุณต้องกลับไปทบทวนคลิปเก่าๆนะครับ